สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับนพพรพาชิม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมากินผัดเผ็ดหมูป่าครับ ร้านอาหารตามสั่งเจ๊นก ร้านอยู่ประชาสงเคราะห์ 28 เยื้องๆกับเซเว่นผัดเผ็ดหมูป่า อาหารป่าเมนูนี้จะแตกต่างและเข้าถึงได้ง่ายกว่าอาหารป่าเมนูอื่น หมูป่าผัดเผ็ด รสชาติอร่อยจัดจ้าน จุดเด่นคือเครื่องพริกแกงที่เผ็ดดังใจ และหมูป่าที่สดใหม่ กระชายใบมะกรูดใบกะเพราและพริกไทยอ่อน มาเพิ่มสีสันในกระทะใบนี้ทำให้ผัดเผ็ดหมูป่าน่ากินยิ่งขึ้น พอผัดทุกอย่างให้เข้าน้ำเข้าเนื้อแล้ว เรามาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันเลยครับ ผัดเผ็ดหมูป่าจานนี้ ผัดกลางซอย กลิ่นหอมถึงหน้าปากซอยเลยครับ เรามาลองชิมรสชาติไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ มาพูดถึงเรื่องรสชาติกันบ้างนะครับ ผัดเผ็ดหมูป่าจานนี้ผมให้ 10 เต็ม 10 ไปเลย หมูป่าเหนียวเหนียวนุ่มๆ สู้ฟันดีครับ เหมาะสำหรับกับข้าวหรือกับแกล้มก็ดีครับผมอ๋อลืมบอกไป ผัดเผ็ดหมูป่าร้านเจ๊นก ราคาอยู่ที่ 80 บาทนะครับ ทางร้านมีบริการ Delivery ผ่านแอป Line Man GrabFood Shopee Food ชิมหมูป่าเสร็จแล้ว เรามาล้างคอด้วย โดไม่รู้ลมกันนะครับเพื่อนๆทุกคน หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนพพรพาชิมด้วยครับ